ผมก็ไม่เป็นทรง ผมก็ยังไม่ตื่น สวยเลือกได้ แต่รวยเลือกก่อน <laughs> โอ้ ดิฉันไม่ได้รวยค่ะทุกคน ดิฉันไม่ได้รวย เอ้ย ดูข่าวเนาะ เห็นไหมข่าวดารงดาราอะไรอะ ไปยืมเงินกัน 60 ล้าน 50 ล้าน ใช้ชีวิตแบบนั้นไปเพื่ออะไร ใช้ชีวิตแบบนั้นไปเพื่ออะไร โอ้ย เห็นไหม เห็นแต่ข่าวดาราเป็นหนี้ ดารายืมตังค์นะ ไม่ได้ว่าใครนะ แต่ว่าใช้ชีวิตแบบนั้นไปเพื่ออะไรนะ ให้ตัวเองแบบเป็นหนี้เป็นสินเพื่อแค่ต้องการอยากมีโปรไฟล์ อยากมีสังคม พักค่ะ ไม่เอาหรอก อยู่กับชีวิตจริง อยู่กับชีวิตจริงค่ะ มีแค่ไหนกินแค่นั้น มีแค่ไหนใช้ที่แค่นั้น อยากใช้เยอะ อยากมีเยอะก็ขยันหาให้มันมากๆ ใช้เงินตัวเองไม่ใช้เงินคนอื่น ใช้เงินตัวเองไม่ใช้เงินคนอื่นนะ ขยันหาขยันเก็บดีกว่า โอ้ นะ มีแต่รวยไม่จริง มีแต่รวยไม่จริงนะ อวดโปรไฟล์ฉ่ำ อวดโปรไฟล์กันฉ่ำ อวดชีวิตหรูหรานะ ติดแกรม ติดแกรม ติดแกรมมาติดได้ แต่ว่ามันต้องรวยให้จริงนะ ติดแกรมอ่ะ มีแล้วค่ะนี่ เขามีของเล่นเขา อะไรลูก กัดอะไรน่ะ ไหนแม่ดูสิ กัดอะไร นี่เหรอ นี่ไงวันนั้น นี่ทุกคน หวงเลยเนี่ย กลายเป็นกัดเหรอ ดีๆ เดี๋ยวตก ไม่ต้องหวงขนาดนั้นนะ โอ้ย นั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็วๆ เออ เดี๋ยวต้องให้ตี ไอ้ที่คาดผมดิฉันน่ะ นางเอาไปกัดเรียบร้อยแล้ว ไอ้ของหนูอะไร ของดิฉันน่ะสิ นางเอาไปกัดแล้ว ของดิฉัน ของดิฉันแท้ๆ ไหนมาดูนี่ให้แม่ดูหน่อย กัดอะไร <laughs> หอมก่อนดิ หวงของเล่นนะ หวงของเล่น อย่า <laughs> เฮ้ย อย่าเลียปาก ชอบเลียหูเลียฮะ <laughs> ไปเลย ดื้อ ยายเขาไม่อยู่ค่ะวันนี้ ยายเขาไปโรงพยาบาล ยายไปโรงพยาบาล ยายไปให้คีโมอีกแล้ว 1,100 ท่าน สวัสดีจ้า วาเลนไทน์ให้อะไรแฟนดีคะงบน้อยๆให้ความรู้สึกดีๆค่ะ ให้ความรู้สึกดีๆให้ความจริงใจ พอแล้ว สิ่งที่ควรให้นะคะ ของขวัญเป็นชิ้นเล็กๆก็พอสิ่งที่สำคัญมันคือความจริงใจ อะไรก็ได้ที่มันมีคุณค่าทางจิตใจมันไม่จำเป็นต้องมีราคาสูง นะกุหลาบดอกนึงไม่กี่สิบบาทหรอก ดอกเดียวพอ คนเราอะ มันอยู่ที่จิตใจ คุณค่าที่แท้จริงมันอยู่ที่จิตใจ เมื่อคืนคนดูเยอะมาก คุณแม่ของคุณแพรรี่เป็นไงบ้างคะดีขึ้นแล้วค่ะก็ตามอาการยังรักษาอยู่ ยังรักษาตัวเองอยู่ค่ะ แต่ก็นั่นแหละตามอาการเราก็พยายามรักษาแกให้มันดีที่สุด ทุกคนแต่ดิฉันรู้สึกว่าแดดเริ่มมาแล้ว แดดเริ่มมาแล้วความร้อนเริ่มมา เดี๋ยวจะชงกาแฟกินสวัสดีค่ะแม่แดง สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาเบิ่ง มาแยงกัน ไม่ใช่มาแย่นะคะมาแยง เบิ่งแย่งกัน เอ้ยมีนี่ว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เกาหลี เดี๋ยวไปแช่ตู้ไว้ก่อน เดี๋ยวแม่จะกินสตรอเบอรี่เกาหลี กินเลยดีกว่าไม่ต้องแช่ละ เปลี่ยนใจไม่ต้องแช่ละกินเลย สวัสดีค่ะ แพรรี่เป็นลูกคนเดียวเหรอใช่ค่ะทุกคน นี่